กุ๊กกุ๊ก
ผี
โอ้ยผีบ้าอะไรจะสวยขนาดนี้เนี่ยแพตตี้ไงคนดีคนเดิมคนที่สวยที่สุดในซอยและหมู่บ้านเนี้ยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแล้วเธอมาทำอะไรตรงนี้แล้วทำไมเลือดออกขนาดเนี้ย
โอ้ยกุ๊กกุ๊กก็ฉันอะเจอรถปอเต็กตึงอะรถพยาบาลอะกุ๊กกุ๊กฉันอะเห็นคนขับอะมันไม่มีตาดวงตามันลึกโพนตาดำแบบไม่มีเลยกุ๊กกุ๊กมันกำลังขับรถแล้วทำตัวแข็งกึกอย่างเงี้ยโอ้ยน่ากลัวมากเลยเธอ
รถพยาบาลผี
ไม่ใช่แค่นั้นนะกุ๊กกุ๊กมันเป็นรถพยาบาลเลือด ฉันว่าเราอะมาบินโดรนดีกว่ากุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายขึ้นในหมู่บ้านเรานะไปเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะแพตตี้ รถพยาบาลไม่เลือดหรอกนะจุดๆนี้ตอนเนี้ยแต่จมูกเธอเนี่ยเลือดเต็มเลยเธอไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้ยกุ๊กกุ๊กก็ฉันตกใจรถนะสิดีนะรถไม่ชนแต่ฉันน่ะวิ่งชนเสาไฟฟ้าแทนน่ะ ก็ว่าอะไรหวานๆไปกุ๊กกุ๊กเราไปบินโดรนดีกว่าไม่ต้องสนใจฉันหรอกไปเร็วไปเร็ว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 
เดี๋ยวแพตตี้
อะไร
โดรนอยู่บ้านเธอไปบินหน้าบ้านเธอ
อ๋อโอเคโอเคเร็วเร็วกุ๊กกุ๊กเร็วเร็ว
ไม่ไปหาหมอเลยเลือดขนาดนี้ โอเคตอนนี้ฉันบินโดรนแล้วตรงไหนที่เธอบอกว่ามีอ่ะ
นู่นนู่นกุ๊กกุ๊กแถวท้ายหมู่บ้าน อะไรเนี่ยโอ้ยตกใจหมดเลย
เช็ดซะหน่อยละเลือด
โอ้ปล่อยไปงี้แหละ
โอเคตรงนี้นะวิถนนสีเขียว
เนี่ยมันมืดตื้อมากเลยกุ๊กกุ๊กดูดิ
วิถนนสีเขียวเยี่ยวสีม่วง
ฮะ
ไม่ใช่เฮ้ยตรงนี้เหรอแพตตี้
ใช่กุ๊กกุ๊ก
ที่ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
เนี่ยเสาไฟนี่แหละที่ฉันชนน่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
มีเลือดเธออยู่เปล่า
ถ้าส่องไปใกล้ๆอาจจะเห็นนะกุ๊กกุ๊ก
ไม่ไปดีกว่า ถ้าเป็นรถพยาบาลเลือดเนี่ยรถพยาบาลผีอ่ะมันจะต้องแบบว่า คันใหญ่ๆหน่อย
ใช่
โอเคมันน่าจะเห็นเดี๋ยว
มันต้องเห็นอะไรยังไงก็เห็นกุ๊กกุ๊กมันต้องผ่านแถวนี้แน่นอน
นี่ไงเสาที่เธอชนแล้วก็โหมันมืดมากเลยแพตตี้ถ้ามันไม่มีไฟอ่ะ นี่เป็นบ้าน
พอเห็นลางๆไหม
เห็นนี่เป็นประตูบ้านโอ้นี่ไงเราต้องดูตรงไฟแพตตี้อ๋อรถมันจะแบบว่าขับตามเส้นทาง
ใช่ถนนนั่นแหละเดี๋ยวมันต้องผ่านสักที่แหละกุ๊กกุ๊ก
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันดูก่อนนะ
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันมืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆเหมือนมีคนแบบเปิดอันนี้เลยอะแพตตี้ปิดไฟอะ
มันจะปิดได้ไงล่ะก็เธอหันไปทางมุมไม่มีไฟอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวอันนั้นอะไรซูมเข้าไปดูสิ
อุ้ย อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย รถคนหรือเปล่าคนปกติหรือเปล่าแพตตี้
ไม่ใช่กุ๊กกุ๊กเนี่ยแหละฉันว่าใช่ สีแดงๆอย่างนี้เลย
ไฟแดงๆใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนะนี่มันรถพยาบาลผีที่เธอพูดหรือเปล่า
อุ้ยฉันว่าใช่กุ๊กกุ๊กฉันว่าใช่แน่ๆ
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราเจอรถพยาบาลผีแล้วนะคะมันมีไซเรนแม่บ่ามันกำลังจะขับรถไปทางสามแพร่งมันกำลังจะขับรถไปทางสามแพร่งแพตตี้
ไงฉันว่าเรามันต้องผ่าน
โอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย
ออกมาแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวมากเลย นี่เราแอบตามมันดีกว่า
เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันด้านหลังมันมีอะไรอะกุ๊กกุ๊ก
นั่นดิ เหมือนมีคนเลยป่ะ
หรือว่าจะมีศพ
ไม่แน่ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเหมือนโดนชาร์จแบตหมดอ่ะเอ้า ฉันฝากโดรนให้เธอแต่ทำไมเธอไม่ชาร์จแบตให้อ่ะ
เอาก็เราเพิ่งไปบินโดรนกันมาเมื่อเช้าไงกุ๊กกุ๊ก
โอ๊ยทำยังไงดีล่ะ
เฮ้ยทำไงดีอะ
งั้นไม่ต้องบินแล้วไปเข้าบ้าน
ไม่ได้กุ๊กกุ๊ก เราต้องไปสืบให้รู้สิว่ามันคืออะไร
อ๋องั้นเอางี้เราขับรถตามรถพยาบาลเลือดรถพยาบาลผีดีกว่า
ออกไปเลยกุ๊กกุ๊กรถไปไหนไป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 
อ่ะไป รถอยู่นั่น ลุย โอเค
เอาเลยกุ๊กกุ๊กเอาเลย
โอเคโอ้มาเปิดเพลงอะไรเนี่ยฉันไม่ได้จะฟังเพลงจ้ะ
โอ้ ปิดเลยปิดเลยกวนสมาธิ
ปิด โอเคไปแพตตี้ โอ้ยมันอยู่ข้างในใช่ไหมแพตตี้ตรงไปเลยนะ
ใช่ใช่ตรงไปเลยกุ๊กกุ๊ก
โอเค ตอนนี้ทุกคนเรากำลังจะขับรถเพื่อไปดูไอ้รถอะไรนะรถพยาบาลผี
ปอแต่ตึงปอแต่ตึง
น่ากลัวมากเลยอะ แพตตี้ ลมแรงไป
เธอหลีเลยสิ แค่นี้ฉันก็ขนลุกจะตายละ
เฮ้ยมืดมากอะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงกุ๊กกุ๊กนั่นไงรถคันนั้นแหละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยแต่เธอระวังนะมันเบรกบ่อยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรมีพิรุธอะแพตตี้
โอ้ยนั่นสิมันจะไปไหนอะแถวนี้ก็มืดตึ๊ดเลยอะเธอ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ไฟแดงมันแสบตามากเลยอะไฟแดงแสลงใจ
เธอระวังนะเดี๋ยวตาลาย ฉันแค้นมากเลยนะแค้นแขนแค้นแขนนะกุ๊กกุ๊กมันทำความสวยของฉันดูสิจมูกฉันเกือบพังอะเฮ้ยมันเป็นศัลยกรรมที่เกาหลีแล้วมั้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ศัลยกรรมที่จีนก็เดี๋ยวนี้เขาฮิตนะ
โอ้ยไม่ได้ฉันชอบทรงเกาหลีนะถ้าจีนก็ต้องไปทำตาเธอเขาบอก
โอ้เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเรื่องศัลยกรรมพูดเรื่องนู้นก่อน
อ๋อจริงจริงลืม
เฮ้ยมันเบรกทำไมอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเบรกตาม
เฮ้ยเฮ้ยไปไปกุ๊กกุ๊กไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย มัน
อะไรอะ
จอดรถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิด
เฮ้ย
ใครอะแพตตี้
นั่นดิ
เฮ้ยมันแต่งตัวยังไงอะแพตตี้
เฮ้ยเหมือนคนไข้คนบ้าเลยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันขึ้นไปขับรถ
เฮ้ยแล้วก่อนหน้านี้ใครขับอ่ะ
อย่าบอกนะว่าผีขับรถ
ผีอ่ะเฮ้ย
ผีขับรถพยาบาลเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วกุ๊กกุ๊กรถเนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยงั้นเราขับตามดีกว่าไป
เอาเราขับตามไปเลย
โอ้ตอนนี้ โอ้ตอนนี้ทุกคนตอนนี้พี่กุ๊กขับรถตามไอ้เจ้าไอ้นี้นะคะ
เฮ้ย เธอระวังนะระวังนะฉันรู้สึกว่ามันเปิดไฟแรงขึ้นนะเนี่ย
โอ
โอ้โห
เค ตามมัน
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้
ย
ยเดี๋ยวกุ๊ก
มันจอดตรงไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยที่นี่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกุ๊กกุ๊กมันประตูเข้าสู่ศาลหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมันเอามาปีนเลยนะ
เฮ้ย
ประตูเข้าสุสานเหรอ
ใช่กุ๊กกุ๊ก
อย่าบอกนะว่ามันหลอกเรามาสุสาน เฮ้ยมันจะกบเราหรือเปล่ารีบหนีแล้วถอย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 เร็วถอยถอยถอย
The next day.
ไฟไหม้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 
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยทุกคนเมื่อคืนน่ะพี่กุ๊กอะได้ยินนะในหมู่บ้านน่ะเขาบอกว่ามีเด็กๆอะวิ่งหนีแล้วก็แจ้งบอกว่าไฟไหม้ซึ่งตอนนี้นะนอกหมู่บ้านพี่กุ๊กว่าในหมู่บ้านน่ะไฟก็ยังไหม้อยู่เลยถึงจะเป็นตอนเช้าแล้วอะกลิ่นควันเนี่ยคละคลุ้งเหม็นมากเลยอะ แต่ถ้าไฟไหม้ก็ต้องมีรถดับเพลิง รถดับเพลิงกับไฟไหม้เป็นของคู่กันใช่ไหมแต่พี่กุ๊กอะยังไม่ได้ยินเสียงรถดับเพลิงเลยนะเฮ้ย ได้ยินแล้วทุกคนได้ยินเสียงวิวอวิวอไหมเหมือนรถดับเพลิงจะมาโอเคอย่างนั้นนะเพื่อความการชอบใส่ใจของเรานะคะไม่ใช่เผือกนะเราไม่ใช่ชอบเผือกนะคะเราแค่ชอบใส่ใจเดี๋ยวเราจะไปบินโดรนดูว่ารถดับเพลิงเขาจะมาดับไฟตรงไหนไป โดรนขึ้นไปเลย โอเคทุกคนโดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะไปโอ้ยทุกคนเฮ้ยตอนนี้เราเจอรถอันนี้แล้วรถไฟไม่ใช่สิรถดับเพลิง รถไฟวะสัน เฮ้ยทุกคนรถดับเพลิงกำลังเข้าไปในตรอกแคบๆนะคะมันเป็นซอยทางเข้าไปตรงแคบๆตรงนั้นนะเฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่เห็นจุดไฟไหม้เลยนะ เฮ้ย แต่แปลกนะทำไมเข้าไปด้านป่าหลังหมู่บ้านล่ะ ป่าตรงนั้นน่ะ มันมีผีหรือเปล่าเฮ้ยไม่รู้สิเราไปดูกันต่อ นี่มันแคบมากเลยทุกคนนี่เห็นไหมตรงลูกศรชี้อ่ะคือรถตรงนี้นะมันสามารถหักโค้งได้เลยนะมันแคบอ่ะ นี่ไปแล้ว ทำไมการขับของเขามันสโลว์แบบนี้มันช้ามากเลยนะทุกคนนะ นี่ไอ้ตรงนี้เป็นป่านะนี่พี่กูเคยเจอบือปตพิมพ์หรือปีศาจไอ้ต้นไม้ตีนโตด้วยนะในเนี่ยน่ากลัวมากเลยคือตอนนี้นะเราไม่รู้จะกลัวอะไรระหว่างรถเอ้าแล้วมันหยุดทำไมอ่ะ เฮ้ยทุกคนจู่ๆรถมันก็จอดอ่ะ การจอดของเอ้ามันไปแล้ว พี่ว่ารู้สึกว่ามันมีกลิ่นตุตุแล้วนะคะกลิ่นตุตุนี้ไม่ได้มีใครตดนะแต่มันเป็นกลิ่นตุตุที่เรารู้สึกว่า มันเหมือนจะมีปีศาจหรือ รถคันนี้มันต้องมีอะไรที่ผิดปกติ ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะจอดไปทำไมอ่ะ เฮ้ยเขาเปิดประตูรถลงมาแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ เราต้องตามดูแล้วแหละทำไมเขาไม่ไป เดี๋ยวนะ รถดับเพลิงอ่ะมันก็ต้องไปฉีดพ่นน้ำสิเพื่อเป็นการดับเพลิงนะ แต่ทำไมรถคันนี้จอดแปลกๆแล้วเฮ้ยมาดูกันไปด้านหน้ารถเลย นอกจากจะเปิดแล้วเฮ้ย คนขับหาย คนขับก็หายทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราสำรวจรอบรถก่อนนะคะ ว้าย พนักงานดับเพลิงอยู่ข้างล่าง นั่นอะไรอะไฟ ทุกคน มีไฟไหม้อยู่ตรงพื้น เดี๋ยวนะ หรือว่าไฟไหม้ที่เด็กๆบอกคือตรงนี้ สภาพ นี่คือทำให้มีกลิ่นเหรอ กลิ่นคว้าคูณตั้งแต่เช้าจนค่ำเนี่ยนะจนค่ำจนเช้าเนี่ยนะเอาแล้วคนนี้หายไปไหนแล้วล่ะโอ้ทุกคนคือตอนนี้เขาเข้าไปนั่งในรถแล้วนะคะ เฮ้ยแต่ท่าทางเขามันแปลกๆแฮะ เขาปิดประตูลงไปปึ้งเฮ้ยเขาไม่ดับเพลิงอะ เขาไม่ดับไฟ เขาท่าทางผิดปกติการแข็งๆเขาคงไม่ใช่ผีหรอกนะเฮ้ยไม่รู้อะเดี๋ยวมาดูกันต่อเฮ้ยทุกคนเขาขึ้นมานั่งบนรถเฮ้ยจู่ๆก็ขึ้นมานั่งบนรถแล้วก็วาร์ปขึ้นมาปะเนี่ย เฮ้ย มานอนบนรถเหรอ เฮ้ยคนนี้เขาไม่ใช่คนหรือเปล่าวะทุกคนไปดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเห็นโดรนเราแล้วเรารีบหนีก่อน เฮ้ยจู่ๆเขาก็ขับรถออกไปแล้วทุกคน เฮ้ยการทำแบบนี้นะมันว่าไฟไหม้โดนทุกคนช่วยด้วย โดนค้างพัง What เดี๋ยวนะ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาหรือเขาคือวิญญาณ ของนักดับเพลิงที่เคยมาตายในหมู่บ้านเพื่อดับเพลิงแล้วก็ก่อเหตุจลาจลไฟไหม้ เฮ้ยเขาไม่ใช่คนแน่นอนรถดับเพลิงผีเลือด